คุณพัฒวรา สิงห์ดารารัตน์ CEO แบรนด์ สตาร์คอลลาเจน และ Star C Plus คว้า 2 รางวัลใหญ่แห่งปี ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะสำหรับนักธุรกิจสาวคนเก่ง คุณพัฒวรา สิงห์ดารารัตน์ CEO แบรนด์ สตาร์คอลลาเจน และ Star C Plus ที่ล่าสุดนั้นได้รับการเสนอชื่อให้เข้ารับรางวัลที่สุดแห่งปี โดยคว้า 2 รางวัลใหญ่ The Best Business and Product 2021 และเพชรแห่งสยาม บุคคลต้นแบบตัวอย่างดีเด่นที่ทรงคุณค่า ประจำปี 2021 นี้ ซึ่งงานนี้เธอจะรู้สึกอย่างไรบ้าง เราไปฟังกันค่ะ
ค่ะ ชื่อโค้ชหญิงลานาคาเดมี่พัทวราสิงห์ดารารัตน์ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าแบรนด์ StarRichy นะคะ เป็นแบรนด์ที่โค้ชหญิงตั้งใจทำมากๆค่ะ ก็เราเริ่มต้นจากที่เราไม่ได้ทำสื่อเลยนะคะแล้วก็มีการตอบรับดีมากๆเลยนะคะ จากการขายแบบออร์แกนิกนะคะ เริ่มต้นจากยอดที่ ไม่มีใครรู้จักนะคะ แต่วันนี้ ตอนนี้สตาร์คอลลาเจนค่ะกำลังเป็นที่รู้จักโด่งดังมากนะคะ ทางภาคอีสานค่ะ ก็โค้ชหญิงเป็นคนชอบทานอาหารเสริมนะคะ ก็เลยเลือกที่สิ่งที่ดีๆ มาให้ลูกค้า แล้วเราก็มองว่าถ้าวันนี้เราจะนำสิ่งถ้าเราจะนำสินค้าออกสู่ตลาดนะคะ เราจะต้องนำสินค้าที่ดีๆนะคะ แล้วก็ส่วนผสมที่ดีๆ ออกให้กับผู้บริโภคค่ะ จุดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ของเราก็จะแตกต่างจากท้องตลาดก็คือของเราผลิตจากหนังปลาคอสนะคะ ซึ่งเป็นปลาจับไม่ใช่ปลาเลี้ยงค่ะ แล้วก็ของเราเนี่ยจะเป็น คอลลาเจนจากโซนยุโรปนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากท้องตลาด ถ้าเป็นตามท้องตลาดเนี่ยเขาจะ ผลิตจากหนังปลานิลนะคะ แต่ของเราทำจากหนังปลาคอสแท้เลยค่ะ ในเรื่องของผลลัพธ์ใช่ไหมคะ ตอนนี้ที่เป็นที่ชัดเจนเลยที่ตอบรับดีมากๆเลยก็คือในเรื่องของกระดูกนะคะ พวก มือเท้าชาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผิว แล้วก็ในเรื่องของสิว คือตอบโจทย์แทบจะทุกเรื่องเลยค่ะสำหรับสตาร์คอลลาเจนนะคะ ตอนนี้เกี่ยวกับตลาดออนไลน์เราเน้นทำแบบออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ทีมงานน้องๆทุกคนเขาก็จะ เน้นการสร้างตัวตนไลฟ์สดมากกว่าค่ะ แล้วก็ในเรื่องของยิง ad ก็มีบ้างค่ะ ในเรื่องของการสร้าง personal branding นะคะโค้ชหญิงก็สอนน้องๆทีมงานนะคะ ออกมาสร้างตัวตนให้คนรู้จักมากกว่าการยิง ad เพราะว่าการยิง ad เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยคนยิงเยอะแต่มันไม่สามารถเข้าถึงลูกค้ามากกว่าการที่เราสร้างตัวตนค่ะสำหรับใครที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็เริ่มจากไม่มีทุนก็สามารถเข้ามาทำได้นะคะ และใครที่ไม่รู้ในเรื่องของการทำออนไลน์ ไม่จากไม่เป็นไม่เก่งเลยนะคะ แบรนด์ StarRichy นะคะ เราก็ ขอรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ ให้กับทุกๆท่านที่อยากจะขายออนไลน์แต่ไม่มีความรู้ค่ะ แล้วก็ไม่มีทุนก็สามารถเข้ามาศึกษาก่อนก็ได้ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะ